แค่เพียงเธอมองมา ก็รับรู้ได้ในทันทีที่เฝ้ารอมานานนับปีเพื่อใคร เลยความสงสัย
สง
เมื่อได้รู้ว่าในหัวใจเว้นที่วางเอาไว้ให้ใครคนนั้น
แม้จะรู้คงเป็นไปไม่ได้ แต่การห้ามใจ มันยากเกินสิ่งไหนเพราะความรู้สึกที่มีให้เธอ
มันเกิดขึ้นไปแล้วอุ่นใจเมื่อใกล้เธอ ทุกทีที่พบกัน เธอทำให้ฉันนั้นสุขใจได้เพียงนี้แม้ว่าสองเรานั้นต่างรู้ตัวดี รักที่มีไม่ควรเกิดขึ้นเลย
ลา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 
ไม่ควรเกิดขึ้นเลย
ลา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 
ที่ผ่านมามันคืออะไรไม่แน่ใจ ว่าเธอคือคน ที่ใช่หรือเปล่า หลายครั้งเกิดคำถามระหว่างสองเราที่เรานั้นเป็นอยู่ คืออะไร
อาจเป็นเพราะเมื่อได้ใกล้กันในทุกวัน เลยทำให้ฉัน นั้นคิดไปไกล ว่าวนอยู่อย่างนี้ข้างในหัวใจอยู่เรื่อยไป จนมาในวันนี้
ในที่สุดก็รู้ว่าใจดวงนี้นั้นมีแค่เธออยู่เสมอ ไม่เคยเปลี่ยนไปไหน
ต่อจากนี้ ไม่ขอมีใคร
หมดทั้งใจ
ทั้งหัวใจ
ตลอดไป ยกให้เธอ My heart is just for you.
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแจ้งความหวานนิดนึงนะคะ โอ้โห หวานกันแบบว่า มดไต่ตรงนี้คือมดขึ้นกันเป็นกองเลยนะคะ
ไม่แล้วแฟนคลับก็คือจับจ้องความหวานกันสุดฤทธิ์ไม่มีใครกรี๊ดเลยเพราะไม่อยากขัดอะใช่ไหมใช่ไหมทุกคนอยากเก็บ moment ใช่ไหมคะ
<laughs>
ดูออกว่าทุกคนตั้งใจแบบเก็บ moment มากเมื่อกี้นี้
ไม่ ทุกคนเขาเก่งกันอยู่ครับ
อ๋อเหรอ
เขาว่าเขาจะออกฉากไหนบ้างเนี่ยเขาจะได้ออกตอนไหนเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวออกกล้องเดี๋ยวออกกล้องอ๋
ออกกล้องใช่ครับ
<laughs> อะค่ะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะให้นักแสดง
อ
สวัสดี
ทุกคน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แนะนำตัวกันนิดนึงค่ะว่าใครเป็นใครแล้วก็ในเรื่องเนี่ยรับบทเป็นอะไรกันบ้างค่ะ
สวัสดีครับผมป๊ายปายโอริโอรับบทเป็นหมอรันครับ
สวัสดีค่ะ น้ำนะคะ น้ำจุฑามาศค่ะ รับบทเป็นคุณละลินละลินดาค่ะ
เอ
สวัสดีค่ะ ฮานะอัญพัชร์ค่ะ รับบทคณิตคณิตาค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟ้าสาสารวารีรับบทเป็นจินจิรนาค่ะ
อ่า
เห็นว่าตอนนี้คือซีรีส์เนี่ยออกอากาศมาได้ประมาณ2ตอนแล้ว
ใช่ค่ะ
กระแสคือดีมากค่ะ เป็นไงบ้างในฐานะนักแสดงเอง เรา fulfill ขนาดไหนคะ
ก็ รู้สึก ขอบคุณทุกคนก่อนนะครับที่เปิดใจแล้วก็ให้โอกาสพวกเรา
อืม
B.Friend ได้เข้าไปได้สร้างมอบความสุขให้กับทุกคนก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันมากๆขอบคุณทุกคนมากๆครับ
เห็นว่าตอนนี้ไปไหนมาไหนคนเรียกหมอรันแล้วนะคะ
ใช่ครับก่อนจะไปเรียกหมอรันเขาเรียกหมอลำมาแล้ว
เอาพี่หมอลำมาก่อน
เป็นหมอลำมาก่อน
<laughs> อาน้ำล่ะคะรู้สึกไงบ้างลูก
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ก็ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของพวกเราทุกคนด้วย แล้วพอได้เห็นผลงานที่ on ไปแล้วค่ะ EP 1 EP 2เนี้ยค่ะ ก็
อืม
ค่อนข้างได้กระแสตอบรับที่ดีก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่ support ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ แล้วก็อยากจะให้ติดตามต่อด้วย เพราะว่าเรื่องราวจะเข้มข้นขึ้นมากจริงๆค่ะ
อืม
ใช่
แต่ว่าเมื่อกี้เราคุยพูดถึงหมอรันแล้วเราได้ข่าวมาว่าหมอรันจริงๆเจ้าชู้มากเลยนะคะลุกเก่งหยอดเก่งนี่ยังไงคะหมอรัน
Character ของหมอรันเฉยๆ
อ่
อ๋อใน
ครับ
character
า
ใน character ในซีรีส์มันอาจจะเป็นแบบ
ในซีรี ส์
moment แบบนั้นเฉยๆครับ
อ๋อ
ค่ะแต่เมื่อกี้ตอนก่อนจะตอบคือดูคิดนะคะดูเลิ่กลั่กนะคะเมื่อสักครู่
ดูแบบว่าเอ๊ะจะไปทางไหนดีทำไมอะคะ
ก็ลองต้องคิดก่อนครับใช
อ๋อ
อ๋อเป็นคนคิดก่อนพูดอ๋อ
่ ใช่คิดก่อนพูด
มีทิชชู่ไปคะซับเหงื่อหมอรันนิดนึงค่ะตอนนี้ จริงๆแล้วเห็นว่าตอนแรกๆที่ได้ถ่ายทำกันเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็จะเขินกันมากเลยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออละ
เพราะว่าเราเพิ่งเจอกันด้วยค่ะ เราไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย
ค่ะ
แล้วก็ได้เจอกันแค่ในคลาสที่แบบเป็นเวิร์กช็อปค่ะ
อืม
พอเหมือนเข้าซีนแรกๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะมีความเขินกันเล็กน้อย
ค่ะ
แต่พอถ่ายกันไปเรื่อยๆก็รู้สึกสนุกแล้วก็คุ้นชินกันมากขึ้น ก็เลยทำให้การถ่ายทำแบบสนุกมาก อยากจะไปกองทุกๆวันเลยค่ะใช่
หรอ จริงๆมีวิธีการ relax ด้วยไหมในกองทำให้แบบว่าบรรยากาศมันดูไม่ตึงเครียดมันดูเป็นแบบว่า mood ธรรมชาติธรรมชาติอะไรแบบเนี้ยมีไหมมีวิธีไหมคะ
ก็มีนะคะด้วยความที่ปายเขา energy เป็นแบบว่าร่าเริง แล้วก็เป็นเหมือนแบบว่าขุมพลังของทุกคนเขาก็จะเป็นตัวที่แบบเข้าไปแซว
อืม ค่ะ
เป็นคนที่แบบเข้าไป take care เข้าไปคุยเล่นเนี่ยค่ะ มันก็เลยทำให้บรรยากาศในกองมันดีขึ้นด้วย
อืม
แล้วก็บวกกับพวกเราเองก็แบบชวนกันกินบ้างมีพูดคุยบ้างพูดเล่นบ้างก็เลยทำให้ค่อนข้างสนุกค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่เชื่อหรอกมาพูดอะไรแบบเนี้ยว่าไม่เขินกันจริงหรือเปล่าจ้องตาให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ผ่อนคลายกัน
เชิญข้างหน้าเลยค่ะเชิญข้างหน้าเลยค่ะ
เอ้ ย ทั้งสองคู่เลยไหมคู่นี้ด้วย
เออทั้งสองคู่เลยทั้งสองคู่เลย
อ่ะนะคะนับนะคะ5 4 3 2
เออวันนี้ไปกินอะไรกันต่อดีนะ
คือเดี๋ยวว่าหนูว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวไว้ตอนเย็น
อ๋อเออเนาะแต่เราก็อยากกินหลายอย่างเลย่อ่ะเนาะ
ใช แต่ว่าจริงๆแล้วที่นี่คือค่อนข้าง <laughs> คุยอะไรกันนะ พอแล้วค่ะโอเคโอเค เราเชื่อแล้วค่ะคุณผู้ชมว่า
จ้องไปถึงพรุ่งนี้
<laughs> เขาไม่เขินกันจริงเพราะด้วยความที่แบบถ่ายทำกันมาแบบอยู่ด้วยกันมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมอืม
ค่ะ แล้วก็ต้องพูดถึง EP 3 ที่กำลังจะเกิดขึ้นเสาร์นี้แอบใบ้หน่อยได้ไหมคะว่าจะมีอะไรให้เราได้แบบลุ้นได้เจอกันบ้างใน EP 3 นี้ค่ะ
ก็ใน EP 3 ก็จะแก้ ตามจริงอ่ะ EP 1 ทุกคนอาจจะสับสนอยู่ว่ามันเกิดเรื่องเรากันอะไรเกิดขึ้น EP 2 เราก็ค่อยๆคลายออกมาแล้ว EP 3 ทุกคนจะได้รู้ปม
ค่ะ
แล้วก็ได้รู้ในความหลังว่า
ว่าทำไมหมอรันเจ้าชู้อย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
เนื้อเรื่องเป็นยังไงบ้าง ไม่ใช่ <laughs> ว่าเจ้าของรีสอร์ทดีกว่าครับ
อ๋อเป็นยังไงก็คือ
เป็นยังไง
ปมเนี่ยจะถูกขยายมากขึ้นใน
คือ ใช
เริ่มจะถูก่ขยาย
EP 3
ค่ะแล้วก็มี spot ออกมาด้วยค่ะ
มากขึ้นค่ะ
ก็คือใน
อืม
EP นี้เนี่ย คุณลลินเขาจะไม่สบาย
อ๋อเมื่อกี้ที่เห็นว่าเหมือนจะเป็นลมจะเป็น
ป่วยแล้วค่ะ
ใช
ใช
ลมใช่ไหม่คะ
ค่ะ
่ก็
อ๋อ
ทำงานหนักนิดหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องมาดูว่าเดี๋ยวคุณหมอลานจะรักษาคุณลลินยังไง
จะรักษากายอย่างเดียวหรือว่าจะรักษาใจด้วยก็ต้องรอติดตามในซีรีส์เนาะ
อ่าฮะ
ใช่ค่
ใช่
แต่ว่าคู่
ะ
ค่ะ
เนี้ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
เออ
เอ้ยยังไงคะ
ร่วมงานกันเป็นยังไงบ้างลูก
ค่ะ
happy ค่ะ
<laughs>
ก็คือต้องบอกว่าเราอะเป็นเพื่อนกันมาก่อนแต่เราไม่เคยมีแบบ
อืม
part moment ที่แบบหวานๆตอนแรกๆก็อาจจะเขินกันบ้างแต่ว่าเดี๋ยวนี้ชินแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่เขินแล้วค่ะ
หรอแต่ว่าล่าสุดค่ะเราแอบเห็นมาว่าทางผู้จัดนะคะพี่กุ้งสรุดาเนี่ยคือเขามีการเปิดเผยตัวละครลับ
ใช่
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ออกมา เลยอยากจะรู้ค่ะว่าตัวละครลับเนี่ยคือใครกันแน่คะ
บอกตามตรงว่าพวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ้าวหรอ
อันนี้คือจุดพีคของเรื่องนะ
ก็ยังลุ้นอยู่ค่ะ
คือยังคงอุบไว้เป็นความลับอยู่
คิดว่าผู้จัดน่าจะรู้อยู่คนเดียว
ถูกค่ะ
หรอ
แปลว่าคือเราจะได้รู้เฉลยพร้อมกันในซีรีส์ก็ต้องรอติดตามในซี่รีส์นะคะ
ใช ใช่ค่ะ
ค่ะตอนนี้ให้ฝากแล้วกันค่ะฝากซีรีส์ค่ะ
ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องแรกของพวกเราด้วยนะครับ Bfriend เจตนาไม่ลืมทางช่อง 9 กด 30 นะครับ 5 ทุ่มตรงนะครับ 5 ทุ่มตรงทุกวันเสาร์เรามีนัดกันนะครับ ขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะพวกเราทุกคนนะคะขอลาไปก่อนนะคะกับความน่ารักสดใสของพวกเขาตรงนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ